้พระเะเจอหง้รัาใหเตัวนายก่อนหเขาเหมือนจะหยุดอาเ็นโซได้แบบนึงครับแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาครับทาเกแง้เจอหง้แต่เมมันเกินจะเจ็บอแอมมซเป็นที่หนึ่งไปดครับ หลักกดาครับผมากไนโซ่กับอารดินเอ๊ะเดีว่าเนหาไดีกว่าถ้ามคาเฟนีก็ดีครับยังไม่ล็อกทกคนมาินไปครับสิบปคนอตัวนะครับ โอเคโอ้ยเฮี้ยอะไรวะเนี่ยฮายาจะเตะสามตัวเลยนะครับผมเอาดีครับจะเป็นสายแอสซิซินนะครับผมแต่ว่าเป็นแอสซิซินแบบเร็วไม่รีบปั๊มตังค์เน้นชนะเล่นส่งๆไปนะครับเกมนี้แต่ไมนรอบนันจะแพ้ไปไวว่ะ ปลาก่อนจ,จ,จับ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 สวยโอเคครับแค่นี้พอก่อนแล้วกันดีนโซนี่ต้องหยิบนะแต่ผมจะลองหยิบมาดูก่อนครับว่ามันเหลือกี่ตัวสิบห้าัสิบแปดเอายี่สิบบาทก่อนครับไอ้คนนี้เล่นสายแพ้นะครับ เองครับจะจริงพาปกติจะเลยแบบต่ำกว่าสิบอะไรเงี้ยดิเรนโอเคหยิบไว้แล้วขบกัญชาท่จะกพ้นะคราของให้หมดเลยกัญชาเรื่องขี้ต่อท้ายโอเคอเครับขายแฮตเต็งอุ๊ยขายไม่ทันโอ้โห เจ๋งๆจะได้ตังค์เลยนะครับไอวีน14ซับซัมหนึ่งเสร็จแล้วหยิบมาก่อนนะครับเงินสามสิบล้สีตัวแล้วเคได้ครีนะ ก็เป็นไอเทมที่ดีเลยสำหรับคอมออสซินเซลครับเล่นออกมาลงแบบตังไว้ก่อนมอสเก็ตหับสี่ตัวเท่าไหร่ ตีไว้อย่ปงรตีเาตัดแแหงตัดฮิวแน่นอนครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเทมไหนดีกว่าสิ่งนี้แล้วพอได้ตัดฮิวปุ๊บจะงออกมากันละวางไว้อย่างนี้จะได้ไม่โดนหลวงจะปั๊มเบลอะไรกันนะ โรเป็นหนึ่งทีเจอเบตา้าหยิบสีฟอร์เลนไว้ก่อนดีนไหมหน้าหยิบไว้ก่อนแล้วกันนะครับเคยได้ใช้ตอนนี้ลงได้นหนึ่งตัวคงต้องเบต้าไปรอนะดับตัดเยี่ยวนี่ถือว่าเป็นลาบมันกระเสิร์ดมากเลยนะครับคาร์โนเชียน อาจะต้องเอา4ฟอร์เล่นมาแบกช่วงต้นเกมก่อนนะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็น6แฮนด์ช่วงเล่นเกมใชน,นตอนนี้เราน่าจะต้องปั๊มเบลแล้วแหละลูกครับบัตเจอดับ4รับเกือบครบ4ปีนะแล้วไปกวันปัดยุ่มนะร็ชแช่เฟสเลยได้เยอะอยู่ ลโลดหนึ่งทีเจอไอริครับ่งเลยครับผมอาเฟนี่ครับผมนี่เปลี่ยนใจเลยครับผมสามฟนนี้รอดดีกว่าผมว่าเราได้เร็วเกินไปวะ่ะ ตงเทลนะจะไม่ได้ใช้เฮ้ยอย่าขัรจะเตะอย่าปาอย่างที่เป็นติดเต้นเลยดูอินก็น่าจะไม่ได้ใช้เช่นกันอ่สองตัวเลยต,อ,ตอไครับ เปนนี่เดี๋ยวคาเฟนีใส่ตัดหิียวกับคอมโบพวกหน้ำสีเขียวอะไรนี้ก็จะแตกได้นะครับแ mm hmm. ต่ตอนนี้คาเฟนีเป็นการละสาการที่เราจะต้องรีบหยิบคาเฟนีก่อนค่อนข้างเป็นตัวจำเป็นเลยนะต่อไปเลยเขียวครับให้เจ็ไปสุดท้ายให้เจ็บเราก็จะต้องขายทิ้งดีๆนะครับอย่าไปดองมันนานเลย หยิบนะเป็นทรงคีย์หลักเลยตัวนี้คีย์เลนน่าจะได้แค่นี้วะหายไปครับแค่เตะสองตัวบาทีเจอนาคอร์สตัวนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นบัตเตอร์ไฟไม่ค่อยกิ่งนะครับไม่ต้องรีบหยิบนะหยิบตัวอ,อื่นก่อนจ<ม>ากประสบการณ์การเล่นเอสมาหลายตาของผมนะครับ<ม>รู้สึกว่าบัตอ่อนมาท้าไม่ใช่สามดาว ตัดเงี้ยผมเนี่ยจะไม่ให้คาเฟนีนแล้วกันนะครับผมคิดว่ามันยิงช้าเกนะินไปไาอตเตะน่าจะแบกกว่าอเออครารอบที่หนึ่งนะครับเซฟเลือดได้ค่อนข้างเยอะเลยเธอหน้าลเลเวลเจ็ดเลยเอ้ยไม่ใช่มีดึงให้ครบต้งมีอย่างอืนในครบเอ้ยผมว่ารอบนี้แหละได้แล้วแนหะคา,าเฟนีนครับผม,มตัดเลือดไปเขียวด้วยเป็นอย่างนี้ใส่ให้าห้าเตะครับผม รอหนึ 1> 1่งทีครับเจอซิลกับปัดหยิบมาเลยครับผอซิลอีกดาวครับซิลไม่ต้องรีบทำสามดาวก็ได้นะครับซิลมันไม่ได้กินธาตับตอนนี้มีกองแอด,นะแ,อดแล้วเราต้องมหเพ่งให้เป็นสามแอดครับ <S <S ประมาณนี้เดี๋ยวเรารีบปั๊มให้เป็นโอ๘ก่อนนะเยวจะได้เปลี่ยนไหยาเต่นนะไอเด็กสมุดนิวมาเด็ก เคนี่เขาตายก่อนโดนไปสี่ตัวนะครับอันดับสามจะรีบตัดเลือดฝั่งตรงข้ามใไ้เยอะที่สุดละจะเหลือจำนวนเยอะๆนะครับเพราะว่าเหล็กเกมรู้สึกจะสู้บีดค่อนข้างยากสำหรับคอมนี้ยังไปเลยเจอไอรีด้วยคาเฟนี่อยู่มึงดีกว่า เกยันลำสามครับ4บีทลันไปครับไปนี่โอ้ยครับไปนี่ไม่ยิงเออยิงเงี้ยเจดีล่าด้วยเดี๋ยวแพ้จะแพ้ได้นั่นนะฮะอือยิงไปเส้นตรงไฮอะเตะชอบโดนคะรับตัดตัวเลยนะครับนะเนี่ยอดูยินไม่ต้องหยิบนะครับหยิบรีโลรีโลนหนึ่งทีหาตัวครับผมบเร็ว เอาสิ่งนี้ให้ลุกแล้วกันนะครับเผื่อจะได้ใช้อติสักครั้งจะได้ยื้อให้นานเนี่ยเผื่อคาเฟนี่ได้ยิงโอเคได้ยิงแล้วนะครับเขาได้ยิงก่อนว่ะเขามีหนึงสีเขียวไหวไหมซิลซิลยิงเข้าไปตัดเลือดตัดเลือดตัดเลือดมีเขียวสู้ได้เฉยคาเฟนีอีกหกตัวนะครับจะใช้อีกสองตัวดูกันนะว่าใครจะได้ก่อนนะครับ คอร์ดมาเ่นมาแอปเวลไปสองครั้งครับพอเบลแปดปุ๊บ <sm art> ผมจะเริ่มหาตัวรัวๆแล้วนะครับทำให้ทีมเราเก่งก่อนเพราะว่า <sm art> พอเบลแปดปุ๊บมันทำหกแอร์แต่ละมันก็จะเติมสบายแล้วที่เหลือคือต้องทำตัวให้เก่งครับไม่งั้นแบบเรทมากๆเราสู้เขาไม่ได้คอมแอรในเกมอื่นเนี่ยมันเก่งมากเลยทุกคน แต่พอมันมอยู่ในคาราโน่เพแบบปรับมาใหม่ปุ๊บมันไม่ได้เก่งเวอร์มากตอนนี้บีสยังแบบเป็นโน่นหนึ่งอยู่ในความคิดของผมนะตับไปครับสามทีโลนึ่งครั้งต้องหยิบแห้ไอรินไปไอเอเตไปโซมานาคอสลงอัตตาไฟเข้าตัวแบกน่าจะเป็นนาคอนะของนานาคอต เป็นโซเชกินก็ตอนเลเวลสองตอนนี้ใครจะเตะกฮไม่ใครเตะอาจไ,ไ,ไอ้ออนี่อีกหนึ่งตัวนะครับคิดเลนเจ้าหนึ่งตัวยืนกลางไว้นะครับแต่ว่าจะยืนฝั่งคาเฟนีนะนอกนั้นลวงหลังลุยหกแอดสามเฟเนอรโรโอ้โหบอกเลยนะครับว่าเจ็บนะฮะเนี่ยเหลือห้าตัวเลยเนะี่ยตูม จาก48่สบ33วะ่ะตอ้นนรอันดับ11แล้วมอดเองครับนี่ตัวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่อันดับ4ล็อกชิวครับยู้เวลาเชื่อบัตไงเอ้ยเจนโซลแล้วว่ะโดยทีหนึง่งเอาละครับเราจะเปลี่ยนของไป้เจนโซแทนเรมเจนโซในคอมแอดนี่คือแบกที่สุดแล้วครับแบกมาก เี่มุมเลยว่าผมขายบัตก่อนดีกว่าบัตมันไม่ค่อยเก่งนะครับอย่าไปทำมันเยอะตูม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 ดูดิเอ็นโซตีคิปันเก้าพันเก้าพันเก้าดูนี่นี่อ้าวตายแล้วเนี่ยบีสโอ้โหถ้าเราเก็บบีสได้ก่อนนี้ดีเลยนะครับ เรียบร้อยครับคอมบีสไตล์แต่ตอนนี้เหลือคอมบีนนออมบที่2อง 2> <_ d ata> แต่เหมือนจะเป็น4ีบีดนะเฮ้ยเขายังไม่มีอะไรบ้างเนี่ยเ <_ d ata> ขายังไม่มีหมึกนะครับกับบอรดัมแจกหยิบครับโจรนี้ใส่ไม่ดีโอ้หยิบสองลย <_ d ata> โจรโจรโจรขโมยบี <_ d ata> นี่ครับเราเช็คดูได้นะครับตอนนี้บอดรดัมเหลือ12ครับ13บสามจำนวนบอกเลยว่าเหลือเยอะ เขาก็มีโอกาสได้แหละอันนี้จริงๆโดยทีไม่เจอว่ะตัวที่น่ากลัวน่าจะเป็นหมึกมากกว่ามีโอกาสได้น้อยกว่านะอย่างั้นหยิบหมึกไปะคาเฟนีและสามตัวเราต้องเก็บที่อะไรวะนไม่เจอหนึ่งสองสามห้าหกโอ้โหใช้คาเฟนีแทบจะทุกตีเลยนะโอกาสได้คาเฟนีสองน่าจะโคตรย,ยากเล,ล้วล่ะถ้าเราไม่เก็บคนอื่นทิ้งไปก่อนนะ อยากแน่แน่เอโซครับไม่มีคนเล่นเลยนะมีโอกาสทำสามดาวได้ใช่ไหมซีล si ไม่มีคนเล่นกันมีโอกาสทำสามดาวได้เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่า so เอ็นโซดาเม็ดเยอะกว่าคิวเล่นนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาต่อให้คิวเล่นขันข้นสามก็ตามถือว่าดมดหนังสือว่าไม่มีครับมีแต่โคไซดนมอร์ติงครับ โอ้โหเลือสามสิบสี่นะครับแล้วจำนวนตัวเราเหลือโคตรเยอะนะฟังเจ็ดตัวน่าจะเกือบตายเกือบตายจริงคนเตยวเก้ายังยางนะครับมาหยิบมาผมจะโลหาตัวรัวๆแล้วนะครับผมจะหาเอ็นโซขั้นสามถ้าเจอเบาขาดผมจะซื้อเบาขาดไปนะครับเพราะว่าตีแอดมนค่อนข้างแพงเบาขาด ล้วก็นลดโอกาสการที่แบบจะเจอด้วยเพราะฉะนั้นผมเจอบอขาดพวกผมจ,จิบไว้หมดเลยเฮ้ยได้คี่ว่ะเห็นโซไปดิครับรออะไรอะ่ะส่วนนี้ผมจะสใส่ง่าดีนะพอใส่ดอนเผื่อมัน,ต,นตัวตีเยอะเราจะได้อติทำสักหนึ่งจังหวะให้ก็สวยละนี่ครับตามแผนเผมเจอบอคัดให้จิบบอคัดเลย หก้อยสิบแปดโอกาสได้น้อยครับผมจะหาตัวอื่นแหละส่วนโอกาสผมจะดองไว้ในมือนี่แหละไม่ให้ใครอย่างนั้นน่ะตอนนี้อยากได้คือ e n โ o so, คันสามครับนาคอสโอกาสหนึ่งทับสิบแปดน่าจะไม่ได้และถ้าสมมติผมเจอตัวอื่นผมจะขายนาคอสทิ้งนะแต่ตอนนี้ Enzo so K2 จีิงนะบอกเลยว,ว่าโคตรโหดน,นี่ติดมาละพัดสิบโบโบโบ,โบเอาไปคนละทีพอ เหลือเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดตัวเจ็บนะครับอันดับสี่แต่ตอนนี้ก็ต้องมาวัดกับอันดับสองนะว่าจะซูได้หรือเปล่าหกบิสตามแผนครับมันจะหยิบต็ขาดไว้ไม่ใครได้นะทอย,มทอยผมหยิบทอยแล้วกันนะครับ ไฟ์มันก็งรีบทำครับสิว <You need S 1> สองเปลี่ยนไอเทมครับอ่าไปให้ซิวแทนก็เอาทรอยให้ซิวด้วยเผื่อเปิดมาได้สกิลก่อนมานาซิลเป็น 1... 0ึ่งศูนย์ทับหนึ่งรครับผมอยากรู้ด้วยแหละว่าซิลมันจะแรงขนาดไหนนะครับสามพันสองอสครสกิลคอร์ดคำสั่ง คือก้นไม้ตัวนี้ครับเปนตับ 3. อ่ะมอสเองครับไปแล้วนะครับตัวที่ทำดาเมจเยอะสุดเป็นคาเฟนีนะลองมาร์คไปในโซล,ลตามด้วยซิยวแล้วก็คิวเลนเพราะฉะนั้นเราจะเลี้ยงสามตัวนี้ให้ดีนะอันนี้ครับสิบทับสิบแปดนะมีนคนเล่นสายแอดแล้วตายไปแล้วนะครับคเป็นี่ห้อสองมิวการ์จ้างปิดมาตายแล้วสวยแรงสุดๆโอเคครับเราจะเปลี่ยนทอยไปให้คาเฟนีแทนนะครับเพื่อให้สตาร์ทมาลาได้เร็วที่สุดนะ คิวไปให้คิวครับลูกเอาไปให้คิวเลนครับล็อกชิวไปเช่นกันไห้คิวดีกว่าหน้าที่ของลูกแค่ยืนเอายืนรอทิศทางการจ่ายสกิลของฝั่งตรงข้ามแค่นั้นเลยโหศาสตร์แบบนี้บอกเลยว่าเจ๋งนะฮะอันดับสองโอนไปดิ คาเฟนีสองพันสี่คือได้หน,นึ่งตัวครับโซวขั้นสามเลยนะหายหมดเลยได้แค่เลเวลแปดก็เก่งนะครับสำหรับคอมแอสนะใช้ตัวแค่นี้แหละถ้เท่าเบลเก้าขึ้นมาปุ๊บเราก็แค่ลงบอลขาดไปข้างหน้าอีกหนึ่งตัวครับจริงตอนนี้เราปั๊มเบลเพื่อเอาบอลขาดลงเลยก็ได้นะโอเคเพราะว่าเราขาดตัวค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะไป,ไปขั้นต่อไปนะเพราะฉะนั้นผมขับเบลเลยแล้วกนะันมาคอร์ดยิหน้าเลยนะ ดูดียครับ Enzo Tiki สามพันห้านะทุกคนตายเลยครับสาม 6S สามเฟินเลาะอดจริงๆเย้ตอนนี้เหลือสามคนสุดท้ายนะครับเวลฟ์หน้าเป็นเวลฟที่จะต้องชวนขี่นะยวผมอับเร็วเรยวนะครับหนึ่งสองสามสี่ 1, 2, 3, ก็แค่เอาล็อกคิวใส่ให้โบขาดกับโพไซดอนของคิวเลนนะครับใส่ไป ให้เขาโดดยืรข้งเดียวครัอ้อาวเป็หนหนึ่งแล้วะ่ะผมปีดเ้ยนะผมได้ทอยด้วยนะครับบอกเลยว่าแจมอเครับตามแผนครับผมหนึ่งสองสามสี่อ้าเราขาดลงครับเอาทอยใส่ให้เบาขาดเอาโพไซดอนของคิวเลนใส่ให้เบาขาดแล้วก็เอาคิวใส่ให้เบาขาดโดนหนึ่งปีหาตัว 2ทีเลยละกัน3ทีไปเลยโอเคครับรเราก็ต้องมาเช็คพร้อมก่อนหนุ่มามนะว่าเขาทำอะไรบ้างย้อนสามดาวครับเดี๋ยวบัตดัมก็จะโหุกนะฮะขามตรงนี้ครับแบกนะลูกพ่อโอเคเได้หยับหนึ่งครั้งก็พอแล้วครับที่ยื้อเวลาพอสมควรเลย ตอนนี้จะเป็นจังหวะของเอ็นโซที่จะต้องปราบให้หมดนะตนะัวสุดท้าย18ครับ,รบจะหาตัดเอวอีกหนึ่งชิ้นนะครับเพื่อเอาไปลุนเดินโอ่งผมไม่ได้ด้วยกดใหญ่เลยนะโอเคไม่เป็นไรผมเอามองกุฎละกันเอาไอซิลโดไปครับหาตัว ยากในตอนนี้มงกุฎครับให้ซิลโอเคครับเขาปรับมาเป็นแบบนี้นะเขาสาดมาตรงนี้แล้วกันนะครับหลังแตกหมดนะนจริงๆเจอหกแอดเข้าไปไจะเตอร์โดนนครหัวเขาเหมือนจะหยุดอ่าเอ็นโซเราได้แว็บหนึ่งครับแต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาสุดท,ท้ายเขาก็แพ้ดีเจอหกแอดแต้มเมทมันเกินจะต้านทานนะเรียบร้อยครแอสหกแอดสามเป็นนิลล้อ ที่1ไปดิครับโคตรโหดขนาดตีดจิงโดนตกปะแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับเวลาเราเล่นคอมแอดนะครับเราต้องหยิบบอลขาดไว้เพื่อไม่ให้มีโอกาสที่จะไปเกิดทางฝั่งของข้ามนะครับเพราะว่าแอดเนี่ยมันแพ้บอลขาดเจอสมุดเขียวทอยเข้าไปนี่บอกเลยว่าเจ๋งะหยิบเขียวไว้อีกสักอันเนี่ยได้โดดทีนี้สับหัวแบะหมดนะครับตีแบบทีสองทีนี้แอดเราตายหมดนะครับแอดมันบางทุกคนก็น่าจะดูอยู่แล้วนะครับที่ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้ครับ นีแล้วก็ช่องดอ้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าวิธีนี้สามารถเอาไปเล่นตามกันได้นะครับสำหรับคอมสามเฟอร์นลลอกหแทนนะครับตอนนี้โหดมากนะครับโหดจริงๆนะลองไปเล่นกันดูนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ